พระมาจาโลกาธิปติสัมปติ กาศอัญจลีอัน ทิวรังอายาจตา สันติตาสัตตา ปาราจัก กาชาติกา เท เส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปัจจัง ท้าวสงำบดีพรหม ผู้เป็นใหญ่ ในโลกา ประนมหัตถ์ ขึ้นวันทา ต่อพระควา จอมมุนี ทูลขอพรอันประเสริฐ ว่าสัตว์เกิดในโลกี กิเลสน้อยก็ยังมี อาจรู้ดีคำประสอน กาอะไร ขอพระคุณ จงการุณประชากร แสดงธรรมคำสั่งสอนโปรดประชากรบัดนี้เถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ยะถาปิจันโท วิมโล คัจฉังอากาสธาตุยา สัพเพตระคะเนโลเก อาภายะอติโรจติ ติ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพท่านพระอุปัชฌาย์และพระเถรานุเถระทุกรูป ขออนุโมทนากับคณะเจ้าภาพผู้มีบุญ ซึ่งประกอบไปด้วยคุณอริยวุฒิพินแน่นจากกรุงเทพมหานคร รวมไปถึงครอบครัวคุณพ่อเชยคุณแม่นิยมนาคมาศ และครอบครัวกองผาสุขทุกท่าน ที่ได้มีจิตศรัทธามาร่วมกันเป็นเจ้าภาพหลักในวันนี้ เบื้องหน้าต่อแต่นี้ไป ขอเชิญศรัทธาสาธุชนผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้โปรดน้อมจิตสดับพระธรรมเทศนาที่อาตมาภาพจะได้ชี้แจงแสดงพอสมควรแก่เวลา โดยถือคติว่า บุพเพจกตะปุญญาตา มงคลหนาธรรมาพุทธาสอน ความเป็นผู้ทำบุญไว้เก่าก่อน ประหนึ่งพรวาสนาสาธุชน คนเราต้องทำชำระล้างร่างกายให้สะอาดทุกวันด้วยน้ำฉันใด จิตใจของเราก็เช่นกัน จำเป็นต้องชำระล้างให้สะอาดบริสุทธิ์ด้วยบุญฉันนั้น เพราะว่าบุญย่อมเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข เป็นทางมาแห่งมหากุศล เป็นเครื่องนำสัตว์โลกทั้งหลายไปสู่สุคติภูมิ และนำทุกชีวิตไปสู่เป้าหมายอันสูงสุด คือการบรรลุมรรคผลนิพพาน ขอให้พากันศึกษา พากันปฏิบัติให้มากๆก็แล้วกัน พระธรรมเทศนาที่จะแสดงในวันนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ปรากฏอยู่ในสุมนสูตรว่า ยะถาปิจันโทวิมโล คัจฉังอากาสธาตุยา สัพเพตระคเนโลเก อาภายะอติโรจติ ดวงจันทร์ปราศจากมลทิน โคจรไปในอากาศย่อมส่องสว่างกว่าหมู่ดาวทั้งหลายด้วยรัศมีฉันใด ตถเวสีลสัมปันโน สัทโธปุริสปุคโล สัพเพมัจจริโนโลเก จาเคนะอติโรจติ บุคคลผู้มีศีลมีศรัทธา ย่อมไพโรจน์กว่าผู้ตนีทั้งหลายในโลกด้วยการให้ฉันนั้น มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ ทุกคนคุณโยม ต่างปรารถนาความสุขและความสำเร็จในชีวิตด้วยกันทั้งนั้น ทุกคนอยากที่จะเป็นผู้พรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ รูปสมบัติ หรือว่าคุณสมบัติต่างๆ ซึ่งทั้งหมด จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยบุญเป็นปัจจัยประกอบ อย่างน้อยผู้นั้นก็ต้องเริ่มต้นด้วยการให้เสียก่อน คือต้องสามารถเอาชนะความตระหนี่ที่มันมีอยู่ในใจให้ได้เสียก่อน เปรียบเสมือนดวงจันทร์ เมื่อพ้นจากเมฆหมอก ย่อมปรากฏความสว่างไสว ใจที่หลุดพ้นจากกระแสแห่งความตระหนี่ก็เช่นเดียวกัน จะสว่างใสขึ้นมา ปกติคนที่ตระหนี่จะไม่ชอบให้ทาน เพราะเขากลัวความจน กลัวว่าทรัพย์ที่ให้ไปนั้นมันจะสูญเปล่า แต่ว่าผู้รู้กลับบอกว่ายิ่งให้จะยิ่งได้ และก็บอกมาทุกยุคทุกสมัย หากเราเริ่มต้นทำตนให้อยู่ในสถานะของผู้ให้ ใจของเราก็จะสูงขึ้นสูงขึ้น เมื่อถึงขีดถึงคราวที่บุญส่งผลก็จะได้รับเกินควรเกินคาดกันเลยทีเดียว แม้ตัวเราเองบางครั้งก็ยังรู้สึกอัศจรรย์ในตัวเองไปด้วยซ้ำ เหมือนดังเรื่องของสมณเณรอรหันต์ที่ในอดีตชาตินั้นเคยยากจนมาก่อน แต่ด้วยอานิสงส์ที่ทำบุญชนิดทุ่มสุดใจ เพราะว่าเห็นคุณค่าของบุญยิ่งกว่าชีวิต ทำให้บุญลิขิตได้มาเกิดเป็นลูกของมหาเศรษฐี เรื่องปรากฏอยู่ในสมัยพุทธกาล พระสารีบุตรผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความกรุณาที่จะมาโปรดมหาเสนพราหมณ์ เพราะว่าปรารถนาอยากที่จะให้อริยทรัพย์อันประเสริฐติดตัวพราหมณ์ไปในสังสารวัฏ เพราะว่าพราหมณ์นั้นเป็นผู้ที่ปฏิบัติดี จึงได้ไปบิณฑบาตที่หน้าบ้านของพราหมณ์บ่อยๆ พราหมณ์เห็นพระสารีบุตรและก็คิดว่าทรัพย์สมบัติในบ้านของเรายังไม่ทันมีเลย เครื่องไทยธรรมที่พอจะใส่บาตรพระได้ก็ยังไม่ได้เตรียม จึงไม่กล้าที่จะออกไปพบกับพระ ได้แต่หลบหน้าอยู่ในบ้าน วันหนึ่งพระเถระได้ไปบิณฑบาตที่บ้านนี้อีก เผอิญว่าเช้าวันนั้น พราหมณ์ได้ข้าวปลายาตมาถาดหนึ่ง กับผ้าสาดกเนื้อหยาบอีกผืนหนึ่ง ทันทีที่พราหมณ์เห็นพระเถระมาบิณฑบาต พราหมณ์ก็คิดว่า ขณะนี้ไทยธรรมของเรามีพร้อมแล้ว ศรัทธาของเราก็เต็มเปี่ยม ที่สำคัญคือเนื้อนาบุญอันบริสุทธิ์มาอยู่ตรงหน้าของเราแล้ว ฉะนั้นเราควรจะถวายทานแด่พระเถระเสียในวันนี้ พราหมณ์จึงรีบนิมนต์พระเถระให้หยุดรับบิณฑบาต และก็น้อมถวายข้าวปายาตลงในบาตรของพราหมณ์ด้วยความปิติใจเป็นอย่างยิ่ง ขณะที่พราหมณ์ถวายข้าวไปได้ครึ่งหนึ่งเท่านั้นคุณโยม พระเถระก็ปิดบาตร พราหมณ์ก็รีบกล่าวว่า ขอท่านอย่าได้อนุเคราะห์กับผมเพียงแค่เท่านี้เลย ได้โปรดอนุเคราะห์กับผมอีกต่อไปด้วยเถิด เสร็จแล้วก็ได้ทำการถวายอาหารจนหมดถาด พร้อมกับผ้าสาดกอีกผืนหนึ่ง นับตั้งแต่วันนั้นพราหมณ์ก็เพียรตามระลึกนึกถึงบุญใหญ่ที่ได้ทำแบบทุ่มสุดใจในครั้งนั้นเอาไว้แล้ว ไม่ว่าจะผ่านไป2 วัน 3 วัน พราหมณ์ก็ยังระลึกนึกถึงบุญครั้งนั้นแล้วก็เป็นสุขใจอยู่ได้ จนกระทั่งพราหมณ์ได้เสียชีวิตลง ด้วยผลแห่งทานบารมีที่ได้ทำบุญถูกทักขิไณยบุคคล เมื่อละโลกไปแล้วบุญจึงส่งผลให้พราหมณ์ไปเกิดในตระกูลอุปถากของพระสารีบุตรเถระในเมืองสาวัตถี นับตั้งแต่วันที่ไปจุติ จนกระทั่ง9 เดือนครบกำหนดคลอด ในวันที่ครบกำหนด พวกญาติก็ได้นิมนต์พระเถระมาฉันภัตตาหารที่บ้าน เนื่องจากว่าเป็นโยมอุปถากเอาไว้ ทันทีที่เด็กน้อยได้เห็นพระเถระ มาที่บ้าน เด็กน้อยก็ระลึกขึ้นได้ทันทีว่าที่ตนได้มาเกิดในตระกูลของมหาเศรษฐีผู้ใจบุญในชาตินี้ ก็เพราะว่าได้อาศัยพระเถระรูปนี้เป็นเนื้อนาบุญนั่นเอง วันนี้ก็นับว่าเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐที่จะได้ถวายทานแด่ท่านอีกครั้ง เมื่อพวกญาติจะอุ้มเด็กเข้าไปหาพระเถระ เด็กน้อยนั้นจึงใช้นิ้วมือเกี่ยวเอาผ้ากำพลไว้แน่นคุณโยมผ้ากำพลก็คือผ้าผืนที่มีราคาแพง เกี่ยวเอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อย ญาติเห็นอาการเด็กดังนั้นจึงอุ้มเด็กพร้อมกับผ้ากำพลที่เด็กมันถืออยู่ในมือ เข้าไปถึงเบื้องหน้าพระเถระ เด็กน้อยก็ได้ปล่อยผ้าให้ตกลงแทบเท้าท่านมหาเถระ พวกญาติจึงหยิบผ้าผืนนั้นขึ้นมาถวายและพากันตั้งชื่อเด็กน้อยนั้นละว่าติสสะ บังเอิญว่าไปชื่อเหมือนกับ ชื่อของพระสารีบุตรก่อนที่ท่านจะบวช ต่อมาเมื่อติสสะอายุได้เพียง7 ปี บุญในตัวของเขาก็เต็มเปี่ยมคุณโยม เห็นทุกภัยในการเกิดบ่อยๆแล้วก็เบื่อที่จะต้องมาเกิดอีก จึงขอบวชเป็นสามเณรอยู่กับพระสารีบุตรเถระ ฝ่ายบิดามารดาก็ไม่ได้ขัดข้อง จิตยินดีและอนุโมทนาจึงได้พาไปหาพระเถระ ท่านก็ได้ถามเพื่อเป็นการทดสอบกำลังใจติสสะว่า การที่จะบรรพชานั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ถ้าไม่มีบุญวาสนามาก่อนเนี่ยทำได้ยากมากๆแต่เมื่อบรรพชาแล้ว เมื่อเจ้าต้องการของร้อน ก็จะได้ของเย็น หากเจ้าต้องการของเย็น เจ้าก็จะได้ของร้อน เจ้าจะอดทนต่อความยากลำบากได้หรือติสสะ ติสสะก็ตอบด้วยความมั่นใจว่ากระผมอดทนได้แน่นอนและจะทำทุกอย่างตามที่พระอาจารย์สั่งสอน พระเถระจึงรับเป็นอุปัชฌาย์บวชให้ในวันนั้นทันที เมื่อออกบวชแล้วสามเณรก็ได้เข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถี ด้วยอานิสงส์ที่เคยถวายทานแด่พระสารีบุตร ไว้เมื่อชาติก่อน ด้วยความเคารพเวลาถวายเนี่ย โดยไม่คิดที่จะมีความตระหนี่ติดค้างอยู่ในใจ ทำให้ชาวเมืองเกิดความรักและศรัทธาในตัวสามเณรเป็นอย่างมาก ต่างชักชวนกันมาถวายทานให้สามเณรมากมายเสียเหลือเกิน ถึงแม้สามเณรจะมีลาภเกิดขึ้น อีกทั้งยังมีบริวารติดตามห้อมล้อมมากมาย แต่สามเณรก็ไม่ได้ยึดติดในสิ่งเหล่านั้น ท่านยังได้หาโอกาสไปบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ตามลำพังบ่อยครั้ง ตั้งใจปฏิบัติจนบรรลุธรรม เข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิตตั้งแต่อายุอย่างน้อย ท่านทั้งหลาย เราจะเห็นได้ชัดว่า ชีวิตนี้เราลิขิตเอง โชคชะตามิใช่ใครกำหนด ล้วนเป็นกฎแห่งกรรมตามวิถี คนร่ำรวยเพราะกรรมที่ทำมาดี ถึงชาตินี้ไร้ทุกข์สุขสบาย ผู้ไม่เคยทำดีในชีวิต พอได้คิดยามนี้มีแต่สาย สิ่งที่ตนทำไว้ติดไปจนตาย เจอแต่เรื่องเลวร้ายไม่ส่างซา ชะตาคนสูงต่ำกรรมบอกบ่ง อานิสงส์การกระทำกรรมตามหา อย่าพิโรธโทษฟ้าดินสิ้นศรัทธา ทุกชีวาที่กำเนิดเกิดจากกรรม ชาติก่อนทำบุญมาน้อยด้อยกุศล ชาตินี้จนดักเดี้ยสิทธิเตี้ยต่ำ ชาติก่อนสร้างบาปเพลินเมินศีลธรรม ชาตินี้กรรมก่ายกองสนองพรัน จงทำดีแก้ไขในสิ่งผิด สุจริตภาคเพียรมิเหียนหัน สั่งสมความดีไว้ให้อนันต์ เพื่อชีวันสุขสงบทุกภพไป ทีนี้เราปรารถนาที่จะให้ชีวิตดำเนินไปในทางใด ก็อยู่ที่เราเลือกเดินเอง วิสัยของนักปราชญ์บัณฑิตนั้นแม้ว่าท่านจะพรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สมบัติรูปสมบัติและคุณสมบัติ แต่ท่านกลับไม่ประมาทเพลิดเพลินอยู่เพียงแค่นั้น ท่านมุ่งหวังเพียรทำกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไปเพื่อให้เข้าถึงซึ่งความบริสุทธิ์ที่แท้จริง พวกเรา ถ้าคิดที่จะเป็นนักสร้างบุญบารมีก็ต้องทำเช่นเดียวกัน อย่ามัวอวดว่ามีบ้านหลังใหญ่โต เพราะวันที่คุณจากโลกไป มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นของคนอื่น อย่ามัวอวดว่ามีเงิน เพราะยามที่ไม่ใช้ เงินมันก็แค่กระดาษแผ่นหนึ่ง อย่าอวดรถยนต์ที่คุณขับ เพราะวันใดที่คุณจากโลกไป กุญแจรถ ก็จะอยู่ในมือของคนอื่นทันที อย่าอวดยศอวดตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะวันใด ที่ศาลเขาสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ยังมีคนมากมายที่รอเสียบตำแหน่งต่อจากคุณ นักสร้างบุญบารมีต้องตั้งมั่นในคุณความดีเพื่อสั่งสมบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าได้ย่อท้อต่ออุปสรรค เพราะบุญที่ทำจะเป็นพลวะปัจจัยเกื้อหนุนให้เรานั้นมีวาสนา เมื่อมีวาสนา ก็จะสามารถสร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบาย เทศนาปาริโยสาเน อาตมาภาพรับหน้าที่วิสัชนาในธรรมกถาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ท้ายสุดแห่งพระธรรมเทศนา อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐาน อ้างคุณพระศรีรัตนตรัยมีพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะเป็นประธาน ให้ท่านคณะเจ้าภาพ และญาติโยมผู้มีบุญทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณ ตลอดถึงธรรมสารสมบัติอันเป็นที่พึงใจทั้งปวง รับหน้าที่วิสัชนามาก็เห็นว่าสมประสงค์จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้